สวัสดีค่ะวันนี้ดาจะมาบอกเล่าความประทับใจในเครื่องกรองน้ำโคเวรุ่น n e โอพัสนะคะเพิ่งตอนนี้ดาใช้มาแล้ว6เดือนเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยและเหตุผลง่ายๆที่เปลี่ยนมาใช้เจ้าน e โอพัสก็คือเบื่อกับการที่ต้องแบกน้ําขึ้นคอนโดนะคะหนักก็หนักเบื่อมากๆเลยตั้งแต่มีเจ้านนโอพัสนะชีวิตดปลี่ยนไปเยอะมากตื่นเช้ามาก็ได้ดื่มน้ําอุ่น ได้ชงกาแฟกินก่อนไปทำงานกลับจากทำงานมาเหนื่อยเหนื่อยก็มีน้ำเย็นชื่นใจให้เราได้กดดื่มชีวิตดีเติเส์ดไปเลยแหละแถมยังมีดีไซน์ที่สวยเข้ากับพื้นที่ได้อีกเพื่อนๆมาก็ชมน้องแมวที่บ้านก็ได้ดื่มน้ำที่สะอาดจากเครื่องกรองน้ำระบบ r าอซึ่งมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน มีระบบดีโคที่ช่วยให้ประหยัดไฟได้นะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว